คุณผู้ชมขาบอกเลยนี่ก็สู้เหมือนกันสู้กับความเครียดคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้เสพข่าวเป็นยังไงโอ๊ยเปิดทีวีก็เจอข่าวชายแดนไทยกับกัมพูชาแล้วเป็นไงสไลด์ข่าวมือถืออีกก็โดนก็เจอพี่ทหารเออป่วยเออปวดหัวจริงๆและที่สำคัญเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยคนที่เดือดร้อนไม่ได้มีแค่คนคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ โอ้ ปวดหัว ๆเออ ค่ะ
น้องหมาน้องแมวอ่ะบางตัวโอ้โห
เอออันนี้ก็จริง อืม
โดนสะเก็ดระเบิดเชอรี่นี่ไงคนรักสัตว์อย่างพี่เก๋ชลลดาคุณผู้ชมเครียดเป็นเครียดไปหาหมออีกนิดเดียวเนี่ยแกเป็นอัมพฤกษ์แล้วนะ
ใช่ อืม อุ๊ย ตายแล้ว
หมอบอกแบบนี้เลยคุณผู้ชมซึ่งความเครียดจากเหตุบ้านการเมืองแล้วก็ประกอบกับเจ้าตัวพักผ่อนน้อยต้องลงพื้นที่ไปช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงก็เลยป่วยหนักคุณผู้ชมคุณผู้ชมอันนี้ระวังไว้นะคะ
อืม
โดยพี่เก๋ค่ะเริ่มจากมีอาการปวดตรงต้นคอแล้วลามไปปวดหลังใบหูก่อนจะลามไปปวดหัวอีกแล้วก็เริ่มไม่มีแรงเริ่มอ่อนแรงคุณผู้ชมแต่เจ้าตัวค่ะก็ยังไม่ไปหาหมอเพราะคิดว่านอนพักแล้วเดี๋ยวก็หายแต่มันไม่หายคุณผู้ชมก็เลยตัดสินใจไปโรงพยาบาลดีกว่าคุณหมอบอกอุ้ยเก๋ทำไมเก๋มาช้านักล่ะเพราะว่าอาการปวดหัวดังกล่าวเนี่ยต้องรีบมาหาหมอภายในหกชั่วโมงนะแต่ยังโชคดีที่มาไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม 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 ค่ะ
ถ้าเกินนะพี่เก๋เฮ้ออัมพฤกษ์ได้นะจ๊ะเออ
อุ๊ย อันตรายมาก
ซึ่งคุณหมอค่ะก็รีบตรวจรักษาหาสาเหตุนะแล้วก็ให้ยาต้านไวรัสค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าพี่เก๋เนี่ยใจสู้มากๆคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อวานที่มาออกงานนะเพิ่งจะให้ยาฆ่าเชื้อเนี่ยครบสิบวันตามแบบว่าตามโดสเองคุณผู้ชม
อืม อืม
พี่เก๋เนี่ยบอกว่าอาการป่วยที่เจ้าตัวเป็นเนี่ยนะคุณหมอบอกว่ามันคือโรคเยื่อบุสมองอักเสบหรือว่าไวรัส เอส เอช วี นะคะเป็นไวรัสตัวเดียวกับโรคเริมคุณผู้ชม
อืม
มันเกิดจากแบบนี้ในเคสของพี่เก๋เนี่ยมันเกิดจากเชื้อไวรัสอีสุกอีใสที่เคยเป็นมันอยู่ในร่างกายของคนเราไปแล้วไงแล้วพอพักผ่อนน้อยเนี่ยภูมิมันตกบวกกับเครียดเรื่องสัตว์เลี้ยงที่ได้รับผลกระทบการปะทะกันที่ชายแดนมันก็เลยแสดงอาการดังกล่าวซึ่งคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะดีขึ้นนะนะอาจจะขึ้นที่มืออาจจะขึ้นที่ปาก
ค่ะ อุ๊ยตายแล้ว อืม อืม อันนี้อาจจะหายเร็วได้
แต่โชคร้ายพี่เก๋เนี่ยไปขึ้นที่เยื่อบุสมองคุณผู้ชมโอ้ยอย่าเครียดนะ
อาการปวดหัวคือปวดศีรษะรุนแรงมากๆ แล้วก็เจ็บต้นคอ คือเจ็บคอแบบเหมือนคนเมื่อยคอคอเคล็ดอะค่ะที่ไม่สามารถก้มคอได้เหมือนคอแข็ง อาการประมาณนั้น แล้วก็มีตาพร่าแล้วก็มีแสงแฟลชในตาอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆเยื่อบุสมองอักเสบเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นโรคที่ไม่ใช่ปกตินะคะ แต่ว่าต้องดูว่าเราอะรักษาสุขภาพดูแลยังไง อย่างคุณหมอเขาบอกว่าเก๋เองเนี่ยถ้ามาช้าอีกนิดนึงเนี่ยก็อาจจะแบบมีอาการปากเบี้ยวนะคะหรือว่าเป็นอัมพฤกษ์เลยชั่วคราว ซึ่งโชคดีที่ไปเร็วถ้าไปช้ามันก็จะเข้าไปที่แกนสมองวันนี้จริงๆยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มากเพราะว่ารู้สึกเลยเมื่อกี้ตอนอยู่บนเวทีเพราะอากาศร้อนนะคะมันจะเหมือนตัวหนักๆเพราะว่าจริงๆแล้วโรคนี้คือคือเขาบอกว่าไม่ควรคือตอนนี้ต้องระวังเส้นเลือดมากๆคุณหมอก็เลยขอว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งทำงานกลางแจ้งนะคะอย่าเพิ่งออกแดดอย่าเพิ่งโดนแสงสว่างมากๆอะไรเงี้ยฝากเตือนไปถึงเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะคะเพราะจริงๆแล้ว อะไรก็ตามที่ผิดปกติจากที่เราเคยเป็นไปพบแพทย์เลยนะคะ
ผู้ชมค่ะและที่หลายคนเป็นห่วงว่าเอ๊ะไวรัสที่พี่เก๋เนี่ยติดนะมีน้องหมาน้องแมวเป็นพาหะหรือเปล่าเพราะเจ้าตัวทำมูลนิธิเกี่ยวกับตรงนี้ไงคลุกคลีกับน้องๆตลอดเวลาเลยพี่เก๋เนี่ยบอกว่าไม่ต้องห่วงเลยค่ะคุณหมอบอกแล้วว่าไม่ได้มาจากน้องหมาน้องแมวนะจ๊ะ
อืม อืม อะ สบายใจได้เนาะ นางฟ้ารักสัตว์ก็อย่างเงี้ยคุณผู้ชมค่ะ